สวัสดีครับทุกคน ที่จริงอ่ะผมอ่ะอันนั้นและผมถ่ายแล้วแต่ว่ามันมีเสียงรบกวนเยอะ อันนี้อ่ะไอผลที่อยู่ในตัวผมเนี่ย ก็คือผลสปริงนะครับ แล้วก็เป็นผลที่เพื่อนผมสุ่มให้เมื่อกี้ นะครับ เพื่อนผมก็สุ่มให้เมื่อกี้เลย สดๆร้อนๆเลย อันนี้ก็เห็นนั่นจากหน้าคนที่เลยเนาะว่าฟาร์มทุก50เวลอะว่าไม่ใช่เปลี่ยนผลทุก50เวล อะไรครับผมเปลี่ยนผลทุก50เวลคลิปนี้ก็จะเป็น EP แรกนะครับ วันนี้อันนี้ผมก็กินผลไปแล้ว แล้วก็ไปรับ quest นะครับ ตอนนี้ สำหรับ ตอนนี้ผมก็รับ quest แล้ว แล้วก็ตีมอนไปเลยครับ ช่วงนี้อาจน่าเบื่อหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ อันนี้ผลผมว่าผลสปริงตอนแรกก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันตีแรงอยู่ สำหรับใครที่ อันนั้นนะครับสำหรับต้องขอโทษจริงๆนะครับ ที่ เมื่อกี้เพื่อนผมโทรมา อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยครับ ผมว่าผลสปริงดีอยู่นะช่วงแรก damage แรงอยู่ อันนี้ก็ฟาร์มไปอันนี้ก็ทำไปแล้วนะครับ <coughs> ช่วงแรก จากนั้นก็ทำผมก็ฟาร์มไปแล้ว พอที่ ผมฟาร์มไปแล้ว ก็จะมีช่วงเงียบบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จะพูดอะไรดี เดี๋ยว แป๊บนึงนะไม่ได้วะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บ มาครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มไปแล้วช่วงแรกนะครับ ทุกคนผมฟาร์มไปแล้วช่วงแรก อันนี้ผมก็ฟาร์มไปแล้ว ที่ผมต้องพากย์ตั้ง59.9 นาทีเนี่ยอันนี้ผมผ่านไปแค่1 นาทีเองทุกคน ไม่ได้ว่ะ take มันไม่ดีอ่ะ ขอโทษด้วยนะครับทุกคนแต่ขี้เกียจพากย์อ่ะ มาครับในนี้เราทำเพื่อคลิปครับ พากย์กัน จะพากย์กันนะครับ เราพากย์อันนี้เลย ส่วนนี้ผมก็ฟาร์มไปแล้วนะครับ ฟาร์มไปแล้ว ผมจะไป เกาะลิงตอนเวล15นะครับเผื่อใครไม่รู้ ผมจะได้ฟาร์มไปทีหลังเกาะเลย อันนี้ผมเมื่อกี้ผมคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ ผมมาที่บ้านเพื่อน มาครับตอนนี้กำลังฟาร์มอย่างตั้งใจเหน็ดเหนื่อย เดี๋ยวผมจะต้องใส่โค้ดคูณ2ด้วยนะครับเมื่อกี้ ในคลิปผมพูดเอาไว้แล้วแหละ ผมจะใส่โค้ดคูณ2ด้วย แต่ว่าอันนี้ค่อยแต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่ดีแต่ในอนาคตควรใส่แน่นอนครับ แต่บอกไปว่าผลในอนาคตตอนเวล50นะผมก็ไม่ได้ดีมากนะแต่ก็ฟาร์มได้ดีอยู่ เป็นผลที่ยังไงมันก็มาขายตลอดอยู่แล้ว คนที่รู้ก็ผลที่ขายตลอด ก็เมื่อก่อนก็เป็นผล เดี๋ยวคนรู้อะเดี๋ยวเราจะเฉลยไม่ได้ตอนนี้ แต่คนก็น่าจะรู้แหละ อันนี้ก็ผมติดตามไว้เยอะครับ ผมกำลังฟาร์มต่อนะครับตอนนี้ กำลังตั้งใจและเหน็ดเหนื่อย แสนสาหัส มาครับฟาร์มต่อกันอย่างตั้งใจและเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสฟาร์มกันอย่างตั้งใจและเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัส <laughs> ก็จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย มาครับมาเราฟาร์มกันต่อดีกว่า ฟาร์มกันต่อเพื่อความรุ่งโรจน์แห่งอาณาจักร AOMSIN <laughs> อันนี้ อ่ะผมลืมบอกไปครับว่าช่องเนี่ย เป็นช่องรวมของ3ช่องช่องรวมของ3ช่องนะครับก็รวมผมด้วยเป็น4ช่องก็คือช่องของ ทิปช่องของเพื่อนผม ชื่อวินวาเนอร์แล้วก็ช่องที่เป็นเพื่อนผมคนชื่อว่าทิพยาแต่ไม่นะแต่ผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้ผมพูดตามเขาเลยทิพยา ส่วนช่องผมก็ชื่อพุทธิพัฒน์บุญสิงห์นะครับ ส่วนช่องของอีกคนนึงนี่เขาเลิกทำไปแล้วนะครับแต่เขามาทำกับผมแทน นั่นก็คือช่อง ชื่อว่าอาทิตย์หรือเปล่าก็จำไม่ได้แล้วแต่เขาก็เลิกทำช่องไปแล้วครับ มาครับเรามาฟาร์มต่อดีกว่า โดนยุงกัดนี่คันมาก ฟาร์มต่อกันครับทุกคน ฟาร์มต่อกันฟาร์มต่อกัน กลับไปช่วงที่ผม จะไปช่วงนั้นเลยดีไหมเนี่ย มาฟาร์มต่อกันทุกคน ผมควรฟาร์มไปตั้งตอนนั้นเลยดีไหมทุกคนกลับไปตอนที่เกาะลิงอยู่เกาะลิงเลยดีไหมทุกคน ก็ได้นะยังไงช่วงแรกก็ไม่มีอะไรทำแล้ว อันนี้ผมก็อัพมัดไปทางด้านบนให้เต็มๆไปเลย มาครับฟาร์มเรามา ฟาร์มต่อกัน ต้องขอโทษสำหรับเสียงรถด้วยนะครับ ในคลิปได้ยินแน่ๆแหละ อันนี้ไม่ได้สักโคที เด็กผู้ชายพันดีฮีโร่ฮีโร่ ขีดใหม่พร้อมแล้ว แต่ผมก็จะฟาร์มตอนทิ้ง อันนี้เหมือนผมก็จะไปใส่โค้ดคูณสองนะ แป๊บนึงผมคุยกับเพื่อนอยู่นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะเหมือนผมเนี่ยผมจะไปใส่โค้ดคูณสองแล้ว อ๋อหนูไม่ได้ใส่โค้ดคูณสองอันนี้ก็ใส่แล้ว เดี๋ยวว่าเราจะใส่แต่ว่าเราจะใส่แน่นอนละครับ ยำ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 59 นาทีใกล้จะ1 ชั่วโมงแล้วนะ59 นาทีไม่ได้เล่นเล่นนะเนี่ย ทำต่อไปเลยครับทุกคน ทุกคนแห่ง ฟาร์มต่อกันอย่างดุดลูกชาย ฟาร์มต่อกันใส่โค้ดคือ2อย่างเนี่ยตอนนี้ น่าจะใส่แล้วแหละเป็นสภาพนี้ มันจะใส่หรือยังนะ ยังไม่ใส่ที ผมอาจจะข้ามไปช่วงตอนที่อยู่เกาะลิงเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะไกลนะครับ มันน่าจะนานแหละอย่างนั้นอะ ทีแรกผมพูดในคลิปนะครับว่าจะไม่ตัดต่อจากคลิป EP เนี้ยแต่ว่าผมก็เปลี่ยนใจแล้วเพราะว่ามัน หลายอย่างอะ ด้วยความยาวที่ผม ตอนนี้ผมก็ถึงตอนนี้เหมือนจะยังหรือเปล่า หรือละ ยำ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 อันนี้เหมือนผมจะใส่โค้ดคูณสองแล้วครับ อันนี้ผมก็ใส่ไปแล้ววันนะ โค้ดคูณสอง ดูเลยครับโค้ดคูณสอง ใครจะเอาไปใช้ก็ใช้ตามได้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าคนที่เห็นคลิปนี้น่าจะผ่านไปหลายเดือนแล้ว อาจจะใช้ไม่ได้แล้วอาจเป็นปี ใครอยากให้ผมเปิดหน้าก็ให้ผู้ติดตามถึง300นะครับแล้วผมเปิดหน้า ไม่รู้จะถึงไหมชาตินี้แต่ขอให้ถึงเถิดใครอยากเห็นหน้านะ เราต้องตั้งเป้าหมายสูงๆไว้นะครับทุกคน อันนี้โค้ดนี้ไปแล้ว20 นาที ทีแรกอาจจะใส่30 นาทีนะครับแต่เพื่อนผมเอาอีก20 นาทีให้ก็เลยเป็น40อันยากไกลจ้า ฟาร์มต่อกันเชียวเชียว เชียวเชียว ฟาร์มต่อกันเชียวเชียว เชียวเชียว ภาคเลยเนี่ย อันนี้ก็ใส่โค้ดอีกอันแล้วนะครับผม อันนี้เหมือนไม่ได้นะครับโค้ดนี้ อ๋อโค้ด10 นาทีเนี่ยเลยอันนี้ผม เพื่อนผมเป็นคนใส่ให้นะครับโค้ดเนี่ยผม เพราะว่าผม หาตัวอักษรไม่เก่งเลย มันยาวเกินอ่ะเพื่อนทำยังไงดี ตอนนี้ก็ฟาร์มกันแล้วนะครับ
จะตัด เพราะว่าจะตัดไปตอนที่อยู่เกาะลิงเลย
โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่เกาะลิงเลยนะครับ เพราะว่าช่วงที่น่าสนใจเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ ผมก็ตัดไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวภาพนานเกิน หยุด เอาละครับ ผมก็มาถึงเกาะลิงแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ไปกันเลยครับ มาครับ อันนี้ ก็นี่ไงเพื่อนผมเนี่ย 14Y ชื่อแสดงนะ ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ได้ชื่อจริง
ชื่อจริง ไม่ใช่ชื่อจริงของเขา
เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนแฮก
เดี๋ยวอาจจะโดนแฮกเพราะว่า โลกนี้มันอยู่ยากกันเนาะ โอ้ยต้องขอโทษเสียงรถด้วยนะครับ บ้านเพื่อนผมเสียงรถเขามากันบ่อย อันนี้
เพราะว่าอยู่หน้าถนน
เพราะว่าอยู่หน้าถนน
ไปก่อนไปก่อน เอาละครับก็ ตอนนี้ผมก็ลากมอน มาลากกอริลล่าดิลากกอริลล่ามา4ตัว quest มันให้กำจัด8ตัวผมลากมา4ตัวนะครับเพราะว่ามันมีจำกัดแค่4ตัว ชาร์จ skill ไปแล้วโอ้ย ต้องลากผลสปริงนี่ต้องลากมันให้มันรวมกองกันแบบมันจะใช้ได้ดีนะครับทุกคน แต่คนส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใช้กันหรอก ตอนนี้ก็ ใช้ ถือว่าดีนะผมว่า แต่ตอนนี้ไงเพื่อนผมเขาใช้ผลพระแล้วเมื่อกี้
ไปว่าเดี๋ยว
เห็นไหมเขาไปล่าบอสอยู่
อีกนึง
เดี๋ยวเราจะว้าไปที่เกาะบาร์กี้กันเลยนะครับถ้าเกิดเดี๋ยวผมล่าบอสให้เสร็จก่อน ล่าให้คนดู
ตอน
เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ฟาร์มบอสได้แล้วนะครับทุกคนงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ ตีบอสได้แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมตีบอสได้แล้วนะแต่ว่าเพื่อนผมฆ่าบอสไปแล้วอ่ะ ผมก็เลยต้องรอบอสเกิดแต่ผม เอาอันนี้ผมนึกว่าเพื่อนผมตีที่จริงเป็นโปรเพื่อนผมพยายามจะฆ่าโปรอยู่ แต่สุดท้ายมันนั้นก็หนีไป คุณเศร้าเลยไอ้พวกใช้โปรที่ไม่มีปัญญาฟาร์มเอง ไอ้โปรลากแค่หัว คนหนึ่งเราไปนี้ออกกัน ตอนนี้ แต่ บอสเกิดยังอ่ะ มีคนจะมาล่าฆ่าหัวเพื่อนผมด้วยนั่นน่ะ น่าจะมาล่าผมจะช่วยเพื่อนผมเอง ผมจะ สุดยอดเลยฮะ ค่ะอ่ะอ่ะฮะ ค่ะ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 อ่ะอ่ะเอยอ่ะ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 เอย ว่ายังไม่เกิดจี ตอนนี้
ขอโทษด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมก็ในคลิปผมก็ตัดมา
ที่จริงอะผม ทำมันไปแล้วอะที่จริง้อะ
ให บอสเกิดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะนานเกิน
ผมว่าจะ เปิดคลิปผมกำลังจะเปิดคลิปใหม่แต่ว่าผมเผลอไป
ซึ่งตอนนี้บอสก็ได้เกิดแล้ว
ปิดไอปิดเนี่ยไอปิดตัวเนี่ย
และผมก็ยืนพูดอะไรสักอย่าง
ที่จริงต้องเปิดคลิปแล้ว โอ้ยไม่น่าเลย
ตอนนี้ และ ผม
เดี๋ยวบอสเกิดแล้วครับเดี๋ยวผมค่อยต่อกันแล้วกัน
ก็ใช้พลังของผลสปิน ฆ่ามันไปเลย เพื่อนผมบอกให้ผมมันทำ
เองต้องใช้แค่ผล
damage ในบ้างพอก่อนแล้วเขาจะฆ่า
เดี๋ยวผม
เองไม่ต้องใช้แค่ผล
มันทีเดียว ซึ่งผมนั้นก็ฆ่ามัน
เดี๋ยวผม ค่อยต่อคลิปแล้วกันตัดต่อ
damage ให้ถึงก่อนเดี๋ยวเราช่วย
ต้องขอโทษเสียงไอของเพื่อนผมด้วยครับ
ไหน
เพื่อนผมบอกให้ผมมันทำให้เลือดมันเหลือสีเหลืองก่อน
เพื่อนผมเขาบอกว่าให้เหลือเลือดบอสเหลือสีเหลืองก่อน ห่างกากว่ะไอ้บอสเบื่อ
บอสลิงสำหรับผมว่ามันก็ไม่ได้โหดมากนะ
แตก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 
ใครมีผลช่วงแรกนี่ฟาร์มสบายผลอะไร
แตกซะ
ได้ละ
ก็ได้
ยังไม่ได้อีก
ถ้าเกิดเป็นผลจรวดทุกคนก็มันขายตลอดอยู่แล้วอ่ะคนถ้าเกิดเก็บตังค์ก็ไปซื้อเถอะ
คาดเดาฮาคิเหมือนมีฮาคิสังเกต
ผมก็ว่าผลจรวดมันไม่ได้แย่
ได้ละ
โอเค
ได้แล้วเนาะ
แล้วก็ดีกว่าผ
ได้เออได้แล้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวได้
ลกิโลแหละ
สวย เลเวลเท่าไหร่ละ
มาครับ ฮะ
เลเวลเท่าไหร่ละ
เวลเนี่ยเวล28
Level up level up รัวๆ
เดี๋ยวละ
ไปกันครับฟาร์มต่อกัน
เลย ก็จะไป quest ต่อไปแล้วตีบอสตัว
ฟาร์มบอสอีก
โอเคได้เดี๋ยว
นี้ตัวสุดท้ายก็ไป quest ต่อไปแล้วครับ
รอฟาร์มบอสนะครับ
ผมก็น่าจะตัดไปเลยแหละ
ครั้งนี้ขออย่าให้มันต้องเชื่อมต่อกันอีกรอบเถิด
ผมรับ quest เสร็จแล้วก็จะตัดไปตอนที่บอสเกิดเลยแหละ
เดี๋ยวจะไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่เราจะโง่
ตามที่ผมจำได้นะ
ที่เผลอไป ปิดคลิปเฉยเลย
มีสะพานด้วย
เดี๋ยวผมรับภารกิจแล้วก็
ด้วยเถอะ มีสะพานด้วย
มาครับรับ quest แล้วรอ
จะ วับไปตอนที่บอสเกิดเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเชื่อมต่อกันแล้วกันเนาะ ต้องเชื่อมกันแหละ
เดี๋ยววับไปที่เกาะบาร์กี้เลย
มาครับ
ก็ถ้าเกิดล่าบอสเสร็จตัวนี้ผมก็ไปที่เกาะบาร์กี้แล้ว
เดี๋ยวตัดไปตอนที่บอสเกิดเลยเนาะ ปิดกัน
เดี๋ยวมันจะไม่เสียผมจะไม่ทำให้มันเสียเวลา
เอาละครับ อย่ารบกวน
ก็สวยงาม
เอาละครับวันนี้
บอสเกิดแล้ว
ไม่ใช่วันนี้ดิบอสเกิดแล้ว มาได้เวลาตีกัน
มาครับตีตอนนี้ตัวสุดท้าย
คอมโบสวยๆครับพี่น้อง
ไปเกาะต่อไปได้แล้ว
คอมโบสวยๆนะผมว่ามันเท่อยู่แล้ว
เรามันตีต่อไป
มาโอ้ย
เรารอยิงอยู่นะ
ฮะ
ผมติดตามคนไว้เยอะมาก
เรารออยู่นะ
โอ้ยจะตกทะเลใช่แล้วเมื่อกี้
เลยอ่ะ
skill ค้างไว้นะ
<laughs>
เพื่อนผมกด skill ค้างไว้แล้ว
บอสใกล้ตายแล้วบอสใกล้ตายแล้วผม ไม่ใช่บอสใกล้ตายสิไม่ผม
เฮ้ยผมลืมบอกผมลืมเปิดอันนี้เลยเปิดก่อน
มันบอสยังไม่ใกล้ตายเลยแต่ว่าเพื่อนผมมัน
ว่าทำไมมันขึ้นค่าที่หัวจัง
กำลังจะฆ่ามัน โดยที่เขานั้นก็เผลอไปฆ่า
หมัดโจมตี14อันนี้โจมตี โอเค
ยำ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 
ไม่เป็นไรเราได้แล้ว ไป
quest ใหม่ได้ยัง
ได้แล้ว
ไปไปไป
เดี๋ยวว่าไปตอนที่อยู่เกาะบากี้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยว ผมขอ
เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะบากี้แล้วนะครับทุกคน มาครับผมก็รับ quest เอาไว้แล้วแหละ เดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อน ซึ่งซีรีส์เนี่ยผมจะไม่ใช้หมัดนะครับผมจะแค่จะใช้หมัดช่วยตีเฉยๆ ผมจะแจกนะครับรหัสเนี่ยผมจะแจก แต่รอให้เวลตันก่อนนะครับ รหัสไอ้นั้นน่ะไม่รู้ใครแฮกรหัสไอ้ นั้น รหัสที่แจกนะครับแต่ผมจะไม่ใช้หมัดผมแค่จะใช้หมัดในการช่วยตีเฉยๆไม่ให้มันฆ่าหรอก ทุกคนต้องมาซื้อหมัดเอาเองนะครับเพราะแต่ยังไงตังก็น่าจะเหลือเยอะแหละเพราะว่าถ้าเกิดไม่ซื้อหมัดอะ หมัดมันราคาหลายล้าน EP แรกนี่ต้องพากนานนานมากเลยอ่ะเป็นคลิปแรกเลยเป็นคลิปแรกเลยที่พากนานขนาดนี้ ตอนนี้ผมก็ลากบอลมาแล้วแล้วผมก็ตี เพื่อนผมนี่จะไม่ช่วยฟาร์มนะคะแต่เขาจะช่วยฟาร์มแค่บอสเท่านั้น จะทำ EP ละ2ผล ผมจะทำ EP ละ2ผลนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้จะได้ไปสุ่มผลแล้ว เพราะนั้นผมจะทำ EP ละ2ผลนะครับ EP ต่อไปนี่น่าจะประมาณ150นะครับ EP ต่อไปอ่ะ150ผมจะสุ่มผลขอได้ผลดีๆนะเพื่อน54นาทีเลย ใช่ นานมาก54นาทีนี้ เดี๋ยวว่าไปตอนสุ่มผลได้กันเลยครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่สุ่มผลได้กันเลยนะ มันตัดเยอะไปเปล่า ต้องตัดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้เวลานาน ขอโทษจริงๆนะครับทุกคน มันคอนเทนต์นี่ใช้เวลานานมากเลยอะ ตอนนี้แล้วก็มาถึงเกาะลิงแล้วก็เวล50แล้วนะคะทุกคน ผมก็มาสุ่มผลแล้ว ผลนี้ถือว่าเกลือนะแต่ก็ฟาร์มดีอยู่ ก็ฟาร์มดีอยู่แหละครับคนเนี้ย ผมเพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าเกาะลิงมันก็มี safe zone เหมือนกันเพิ่งรู้เลยเพื่อนผมบอก ตอนนี้เหลือ38นาทีแล้วน่าจะตัด ดูสิผล rocket กินเลย คอนเทนต์เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ทุกอย่าง แม้ผลมันจะกากแค่ไหนก็ตาม ดีอยู่อย่างนั้นก็ดีอยู่ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ไปกันเลย <coughs> เราไปกันเลยนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย rocket มันมี skill บิน แต่ผมยังเก็บมันไม่ติดไม่ถึงเลย <coughs> เหมือนมีคนน่ะจะเสกบอสหนวดขาวนะครับ เพราะว่าปกติ ฮะ เสกบอสหนวดขาวนี่ตลอดเวลาเลย นี่พีคูณ2หมดแล้วอะครับ <coughs> ผมทำความเสียหายต่อเรือที่เพื่อนผมซื้อมาให้ <laughs> เพื่อนผมนี่เข้าไปอยู่ในประตูใช้พลังโซที่ hack map ได้ทุกอย่าง hack map จนผู้พัฒนาต้อง จนผู้สร้าง IP ได้นี่จนแบบจะต้องแก้ แล้วตอนนี้เราต้องออกเดินทาง
ตัวร้อนมาก
ร้อนจริงใช่
ไปด้านหลัง
ต้องขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนั้นมากมายนะครับ พอดีมันเราจะย้ายที่กันเพราะว่าโดนแดด
เอาละครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่อยู่เกาะบากี้เลยนะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะบากี้แล้ว ตอนนี้เพื่อนผมก็ช่วยลากเงินอยู่ นั่นเพื่อนผมหรือเปล่านะ อ๋อ นั่นไง ใช่ใช่ครับ อ๋อ คนที่ใส่ชุดพร้อมนี้อยู่ตรงนั้นน่ะ คือเพื่อนผมเองนะครับ เขาเป็นเพื่อนที่คอยมาช่วยผมด้วย ไปติดตามช่องเขาด้วยนะครับ ชื่อช่องเขาชื่ออะไรนะเพื่อน
วินวาเนอร์
ชื่อช่องวินวาเนอร์ แต่เขาไปตามเขาเยอะมากเลยอะผมยังเทียบเขาไม่ติดเลย ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงให้ผมเป็นช่องรวม ที่จริงเขาควรเป็นช่องรวมด้วยซ้ำ อันนี้ผมก็ใช้ไมค์พูดเลยนะ <laughs> ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนนิดนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อัพ stat ดู stat ตามนี้ ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า ไปนะ สำหรับวันนี้ก็ ขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ไปกดติดตามช่องวินวาเนอร์ แล้วก็ช่องชื่อ ช่องชิปทิยาด้วยนะครับ เขาเป็น แฟนกับวินวาเนอร์เนาะ ยังไงก็ต้องไปติดตามแหละ แต่ผมผู้ติดตามน้อยจะตายเขาไม่จำเป็น